สภาพัฒน์ เล็งหั่นงบอสม.สู้โควิด สิบเก้า จากที่ให้เพิ่ม ห้าร้อย บาทต่อเดือนเป็นเวลา หนึ่ง ปีเหลือ สามถึงหก เดือนอ้างมาตรฐานเดียวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านชงเข้ากนม.สิงหานี้ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมแหล่งข่าวจากสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเปิดเผยว่าจากกรณีที่กระทรวงสาธารณสุขโดยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและ รมว.สาธารณสุขได้นำเสนองบประมาณตามตามพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด โดยกระทรวงสาธารณสุขได้รับนะคะกรอบวงเงินมา สี่จุดห้า หมื่นล้านบาทโดยส่วนหนึ่งนำมาเพิ่มค่าตอบแทนให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยให้ค่าตอบแทนเพิ่มเติม ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนั้น ทั้งนี้เนื่องจากอสม.มีจำนวน หนึ่งล้านห้าหมื่น คนทั่วประเทศถือว่าเป็นจิตอาสาเข้าหาชุมชนในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ทางสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ในฐานะเลขาคณะกรรมการพิจารณางบโควิด สิบเก้า กลับไม่เห็นด้วยจะให้ค่าตอบแทนแก่อสม.เพียงแค่ สาม เดือน จากการหารือของคณะกรรมการจากสภาพัฒน์พบว่าการเพิ่มเงินค่าตอบแทนให้กับอสม.จำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนั้นอาจจะใช้งบประมาณจำนวนมากเกินไปจึงต้องการปรับลดระยะเวลาให้เพียง สาม เดือนก็น่าจะเพียงพอ อย่างไรก็ตามการพิจารณาล่าสุดโดยเทียบเคียงจากหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับเป็นเวลา หกเดือนเกณฑ์เดียวกันส่งผลให้อสม.อาจจะได้เงินค่าตอบแทนเพิ่ม
อาจจะใช้
ห้าร้อย บาทเพียงแค่ หก เดือนหรือ สามพัน บาทเท่านั้น ทั้งนี้น่าสังเกตว่าอสม.ถือเป็นจิตอาสาทำประโยชน์มากมายในสถานการณ์โควิดต้องลงพื้นที่ตรวจสอบและให้คำแนะนำแก่ประชาชน ในการรับมือกับโควิด สิบเก้า และเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงในการเข้าสอบสวนโรคในหลายพื้นที่ อย่างกรณีล่าสุดในการพบเชื้อโควิดจากคณะนายทหารจากประเทศอียิปต์ที่จังหวัดระยองนั้น อสม.มีบทบาทในการลงพื้นที่สอบสวนโรค ค้นหาสถานที่ที่พักและการเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆอย่างละเอียดเป็นต้น อย่างไรก็ตามจะต้องติดตามต่อไปว่าที่สุดแล้วสภาพัฒน์จะสรุปเรื่องการพิจารณาค่าตอบแทนอสม.เท่าไหร่อย่างไร จากนั้นขั้นตอนตอนต่อไปจะมีการนำเสนอเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี ราวเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม และคณะรัฐมนตรีจะมีความต่อเรื่องนี้อย่างไรนะคะ ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับพี่น้องอสมทั้งหลายนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอนะคะ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ